สวัสดีครับผมขอคั่นเวลาแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหานะฮะยังไงขอ เวลาพื้นที่ตรงนี้โปรโมทร้านที่หนึ่งนะครับก็ เริ่มชมเลยฮะร้านของเราก็มีเมล็ดกาแฟขายนะครับคือตอนนี้ก็ยังมีไม่เยอะนะฮะมีอยู่สองตัวที่เป็นตัวหลักๆที่เราขายนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น หนังสือนะครับที่ใครชอบเกี่ยวกับการคั่วสามารถ อ่านได้นะครับมีของหลายเล่มเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นของสกอตเหลานะครับแล้วก็ของพี่อาคมของปีดานะครับแล้วก็ของยูซึงควันนะครับโอ้หลายเล่มนะครับมาอ่านได้อันนี้ก็ไปรษณีย์ที่รอส่งลูกค้าครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งของลูกค้านะฮะ อ่าสามารถมานั่งประชุมคุยงานอะไรกันได้นะครับแล้วก็มีภาพงานศิลปะนะฮะ จากคุณประวีนนะฮะมาให้รับชมกันนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของบาร์กาแฟของเรานะครับซึ่งบาร์กาแฟของเรานะฮะก็ตอนนี้จะมีกาแฟที่เราจะใช้ยืนอยู่ทั้งหมด สามตัวนะครับผมซึ่งโรงคั่วเนี่ยหรือร้านที่เป็นกาแฟของผมที่เป็นที่เป็นโซนโรงคั่วตอนนี้เราจะมีกาแฟที่ไม่ไม่ได้มีกาแฟ specialty ที่เป็น single dose นะครับก็จะเน้นเป็น on demand ทั้งสามตัวเลยส่วน ตัวนี้นะฮะคั่วอ่อนนี่จะมาตาม season นะครับตอนนี้จะเป็นเทพเสด็จนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็นกาแฟบราซิล นะฮะตัวนี้ก็เป็น blend ของอ่า specialty grade ก็เป็น เอ ที จี วัน กับบราซิล อ่าอันนี้เป็นส่วนของบาร์เรานะฮะ นี่ก็เป็นผลงานศิลปะของคุณประวินเช่นเดียวกันครับผม ตัวนี้ก็เป็นโซนที่ให้ลูกค้าสามารถนั่งได้นะครับพักผ่อนอะไรก็ตามสบายอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับหลังจากขายของแล้วนะฮะใครที่ยังใครที่ดูอยู่ถึงจุดนี้ผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมเดี๋ยวเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับผม ครับก็หลังจากที่มีคำถามนะครับเข้ามาหลังจากที่คลิปที่แล้วเนาะก็มีคำถามเข้ามาว่าเราสามารถที่จะ เอา portafilter เนี่ยหรือว่าก้านชงเนี่ยนะฮะเสียบไว้ค้างไว้ที่หัวชงดีหรือว่าเอาไว้ข้างนอกดีนะครับจากการทดลองของผมแล้วหลายๆช็อตผมได้ทำลองชิมมานะครับผมบอกตรงๆเลยว่ามันไม่ significant พอที่จะจับได้นะครับว่า รสชาติมันแตกต่างหรือว่าดีไม่ดียังไงนะ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าผมเลือกที่จะเอาไว้เพื่อเป็นการตัดตัวแปร อื่นๆออกนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยลองคิดดูนะว่าในแง่มุมของเรื่องวิทยาศาสตร์นะถ้าสมมุติว่าไอ้ตัวนี้มันเย็น ร้านของคุณจะเปิดแอร์อยู่ตลอดแล้วตัวนี้ได้รับได้รับความเย็นจากแอร์เข้ามาจนมันเย็นมากๆน้ำที่มันผ่านลงไปโดนกาแฟอุณหภูมิมันก็ drop อยู่แล้ว มันยังมา drop จากบาสเกตอีกจาก environment temp ก็คือ environment ของตัวเหล็กนี่อีกนะฮะ อ่ามันก็อาจจะทำให้การสกัดอาจจะ ไม่สมบูรณ์หรือเปล่าเพียงเล็กน้อยนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าในรสชาติที่ผมลองทำมาแล้วเนี่ยมันไม่ต่างเลยผมเอาไปแช่น้ำแข็งด้วยซ้ำนะครับแล้วก็สกัดออกมาลองชิมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างอะที่จะจับได้ขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นคิดว่า ก็แล้วแต่ ใครจะทำโฟลว์ของการชงกาแฟ ของบาร์แต่ละท่านเลยนะแต่ส่วนตัวผมเลือกที่จะ เอาค้างไว้มากกว่าเพื่อที่จะเป็นการ warm หรือว่ารักษาอุณหภูมิของหัวกรุ๊ปนะครับซึ่งส่วนที่มันสำคัญกว่านั้นมากๆที่สำคัญกว่าเรื่องการเอาอันนี้ไว้หรือไม่ไว้นะฮะผมมองว่าเป็นเรื่องของการที่เราจะ flushing หัวกรุ๊ปตรงนี้มากกว่า นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้า ร้านเราเนี่ยก็จะมีช่วงที่ลูกค้าไม่เข้าใช่ไหม พอมีช่วงที่ลูกค้าไม่เข้าอ่ะความร้อนที่มันอยู่ในหัวกรุ๊ปเนี้ยมันถูกสะสมนะ มันถูกสะสมเยอะแล้วก็หัวกรุ๊ปตรงนี้มันอาจจะเย็นหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าผมเชื่อว่าอุณหภูมิของน้ำที่อยู่ในนี้ มันไม่ใช่อุณหภูมิที่ ที่ที่ พี ไอ ดี มันทำอะนะฮะ เวลาเรา flushing ออกมาตรงนี้หัวกรุ๊ปของเราเนี่ยถ้าเป็นเครื่องที่ดีๆหน่อยอะ พี ไอ ดี มันยังจะทำแล้วก็ค่อยส่งลงมานะครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าถามผมผมว่า เราทำตรงนี้ให้เป็น flow ดีกว่านะถ้ามีการเขาเรียกว่าระยะเวลาของการชงแก้วต่อแก้วมันห่างอ่ะเราควรจะ flush หัวกรุ๊ปก่อนนะครับ อ่า ก็เรามาสรุปกันนะครับสรุปว่าการเอา portafilter เนี่ยไว้ที่หัวชงหรือเอาไว้ข้างนอกเนี่ย ส่วนตัวแล้วคิดว่า ไม่มีผลเรื่องรสชาติจนให้จับได้นะครับหรือไม่ significant นั่นเอง แต่ว่าถ้าทำยังไงแล้วก็แนะนำให้ทำอย่างนั้นไปตลอดนะครับเพื่อเป็นการทำให้ flow ของบาร์ของเราเนี่ยมัน consistency เป็นการตัดปัจจัยออกนะครับแล้วจุดที่สำคัญคือถ้าคุณมีการชงกาแฟที่ระยะแก้วต่อแก้วอ่ะห่างกันพอสมควรแนะนำให้ flush หัวกรุ๊ปก่อนนะครับเพื่อไล่น้ำออกไปก่อนเพื่อให้น้ำเนี่ยมันได้ทำความร้อนใหม่นะโอเคก็สุดท้ายแล้วนี้นะครับถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยในเรื่องของการชงกาแฟใดๆนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์ตรงนี้ให้เรามาได้เลยนะครับข้างล่างคลิปนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตฝากร้านนะครับคือตอนนี้ร้านของเราได้ขายเมล็ดกาแฟแล้วที่ Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้แล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปให้ในคลิปนะครับส่วนคาเฟ่ไหนที่อยากจะนำกาแฟของเราไปใช้เรามีราคาพิเศษนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีหลายคาเฟ่ละที่นำกาแฟของเราไปใช้แล้วก็เรารับ consult นะครับไม่ว่าจะเป็น teleconsult สามารถโทรคุยกันได้นะครับแล้วก็ถ้าอยู่ในจังหวัดใกล้เคียงของเราเนี่ยเราสามารถไปหาและให้คำปรึกษาได้เลยนะครับในเรื่องของการชงกาแฟและการใช้เมล็ดของเรานะครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับถ้าใครชมคลิปนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป